มามามาเลยครับ
นักเรียน
ปุ๋ยแห้งนะครับปุ๋ยแห้งที่ชาวบ้านเขาว่าที่เขาว่ามันใช้ไม่ได้ผลเกิดจากอะไรครับเกิดจากหนึ่งความขี้เกียจของการผสมพวกเขาให้เข้ากันนะครับคือมันไม่เข้ากันนะครับมันไม่ย่อยสลาย เมื่อไม่ย่อยสลายมันก็ไม่เกิด อินทรีย์วัตถุที่เป็น อาหารนะครับ เอาจากสองคนพอแล้วครับสองคน
เออ
เราเราทำด้วยความใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ เสด็จพ่อรอเก้าเขาบอกว่าการทำงานด้านเกษตรนะครับเราอย่าใจร้อนนะครับค่อยๆทำนะครับ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนะครับอย่าไปใจร้อนนะครับ
มาฝั่งนี้เลยมาฝั่งนี้
ที่เอาให้เข้ากันทั้งหมดนะครับเข้ากันให้ทั้งหมดนะครับ
ดีตัวครับพี่นี่ไหม
อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ รองลงมานะครับ ถ้าเราคลุกเคล้าเข้ากันได้มากนะครับ การย่อยสลายมันก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับ ครับ
แกบเขาแกบใหม่
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ นักเรียนดูตัวอย่างนะครับนี่ครับชมสรุ่นเก่าแก่นะครับ ทำเป็นทุกอย่างอย่าคิดว่าเราเป็นตำรวจมาเพื่อจะมาพกปืนโกโก้นะครับ น้ำท่วมก็เกี่ยวกับเรานะครับ ไฟแรงก็เกี่ยวกับเรานะครับ อ้าวต่อไปนะครับการผสมนะครับ การผสม อัตราส่วนนะครับเราใช้น้ำหมักรสจืดนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อร้อยนะครับคือนี้นะครับ หนึ่งต่อร้อย ใช้น้ำหนึ่งลิตร นะครับใช้น้ำเชื้อหนึ่งลิตรแล้วก็น้ำหนึ่งร้อยลิตรโดยประมาณนะครับอันนี้เรากะเอานะครับอันนี้ บัวนี้ประมาณขนาดประมาณน่าจะประมาณสิบลิตรนะครับแล้วก็ใช้ประมาณทั้งสองฝานะครับ อันนี้ถ้าเป็นน้ำหมักน่าจะเป็นน้ำหมักสังเคราะห์แสงนะครับ ถ้าเป็นของเครือข่ายกสิกรรมมาเบื้องแล้วนะครับจะใช้น้ำหมักรสจืดที่เราทำวันนี้เพราะว่าตรงนี้จะปลอดสารเคมีทุกอย่างนะครับอย่าง อี เอ็ม เนี่ยนะครับมันยัง ผ่านการสกัดจาก น้ำมันเรือเลยไม่มีสารทาอยู่เป็นยังไม่ปลอดจากสารเคมี ในศาสตร์พระราชาเนี่ยเราจะเดี๋ยวจะขั้นตอนต่อไปจะให้ดูว่าเราทำตรงนี้นะครับมันจะไม่มีสารเคมีเลยนะครับตอนนี้คนหน่อยครับคนหน่อย มือก็ได้ครับมือก็ได้เอาจากนั้นก็เทลงไปครับเทลงไป ขั้นตอนนี้จะสำคัญคือความชื้นของกองปุ๋ย ถ้ามันไม่ชื้นพอสมควรไม่เหมาะนะครับความชื้นไม่เหมาะมันก็ไม่ย่อยสลายมันก็ไม่เกิดปุ๋ยที่มีคุณภาพ ถ้าเกิด มันแฉะไป มันก็จะทำให้ปุ๋ยเราเน่านะครับ เอาคนครับคลุกครับ แล้วก็เทเทน้ำใส่
นึกว่าเน่านึกว่าการเน่าจะเป็นการดีมันก็
ไม่ไม่ครับไม่ครับคือเน่าแล้วมันก็ไม่ย่อยมันเน่าคือเน่านะครับ อันนี้เป็นผมดูสีแล้วน่าจะเป็นน้ำหมักสังเคราะห์แสงของครูจ่อยมั้งครับ
สองฝา
ครูจ่อยไม่มาใช่ไหมเนี่ยครูจ่อย
ครับ เอาอีกครับผสมอีกครับผสมอีก ตรงความชื้นนี่สำคัญนะครับสำคัญถ้าเรามันไม่มีความชื้นเพียงพอมันก็ไม่ย่อยเมื่อไม่ย่อยก็ไม่นั่นหมดทั่วไปครับ
เบื่อ
เราใส่จนจนให้มันความชื้นนะครับเวลาเรากำ เราเช็คเช็คดูครับกำเข้ามาในนี้ปุ๊บเราก็ บีบเข้ามานะครับให้มีความชื้นให้มีน้ำซึมออกมาตามง่ามไม่ถึงกับไหลนะครับ
เอาอีกอันนึงลูก เอามาอีก
แล้วค่อยดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับ เตรียมไว้ก่อนเฉยๆนะครับเดี๋ยวมันจะแชร์มากนะครับ
ทำบ้านเนี่ยอะไร
เพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ดเร็วได้เหรอ
ช้าช้าช้า
ช้าช้าครับใจเย็นใจเย็นครับ
อยากรวบรัดหน้าครับ
แบบผู้เฒ่าเฮ็ดนะครับ
เอา ดูดูปีชาเป็นอย่างเนี่ย
เออ
เนิบเนิบหน้า
อย่าเลี้ยง
เมื่อยแล้ว จับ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 ไปหาเลย
แน่
จับจับจับ
นี่ครับเห็นไหมครับตรงมันยังไม่ได้เพราะว่ายังมี ตรงแห้งอยู่เห็นไหมครับเราต้องค่อยๆใจเย็นนะครับ เพราะ ครับต้องขึ้นมานั่นเห็นไหมครับจากจากนั้นอยู่ค่อยๆอันนี้เป็นความละเอียดถ้าเราไม่ทำไม่ทำไม่ดีมันก็ไม่มีคุณภาพ เวลาใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ ประโยชน์ไม่สูงสุดนะครับ
เอาแสงเกียร์ไปเจ้าเกียร์ขึ้น
กลับขึ้นมาแล้วก็ลาดอีกครับลาดอีก
ขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ใส่แค่ประมาณสักครึ่งบัว
ครึ่งนึงเนาะ
ครึ่งบัวครับ
ประหยัดไปทำลูก
ประหยัดเลย
ขออนุญาตพาเมียไปโรงพยาบาลครับ
อ๋อทำคลิปเนี่ย
ครึ่งครึ่งเดียวพอด้วยพอพอพอจะแฉะพอพอ
ปรึกษาหมอ
คุยครับ
ไปเกือบทุกอาทิตย์
เหรอ
เอานักเรียนนักเรียนดีกว่า นักเรียนดีกว่าเดี๋ยวภาพไปลองโป้งจะเอาออกมานักเรียนมานักเรียนมา
สองคนมาสองคนมา
เพราะภาพนี้ลองโป้งเห็นนะครับ
สองคนสองคนมา
ใช้แต่สีแดงก็ได้
เอา
ครับ เอาเอาขาซ้ายขาตรงนักเรียนนี่แหละ
มันยังคือครับอายุตั้งหนาเดียวกันมันยังยกคนนั้นกัน
ถ่ายถ่ายถ่ายเลยถ่ายเห็นท่านผู้กำกับ
สีแดงเลย
ถ่ายเห็นเห็นเพื่อนเพื่อนเนี่ย
สีเหลืองเมื่อ
เห็นท่านผู้กำกับด้วยโอเคถ่ายเลยไม่ต้องไปนั่นแหละถ่ายไปธรรมชาติ
เหลืองแดงม่วงวันนี้
ครับครับผม
นักเรียนก็ไป ไปทำที่บ้านได้นะครับต้องไปทำที่บ้านได้นะครับ ไว้ใช้ในเราปลูกพืชสวนครัวอะไรพวกนี้นะครับเราไม่ต้องไปซื้อ ปุ๋ยเคมีนะครับไม่ต้องใช้ยา ฆ่าแมลงนะครับเมื่อวานผมดูคลิปนะครับ น่าเป็นห่วงที่สุดคือมะนาวนะครับ ถือไปก่อนถ่ายถ่ายไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีให้เป็นคนถ่ายรูป มะนาวนะครับผมดูคลิปเมื่อวานนี้นะครับเขา ไอ้ที่เราต้องไปเลือกซื้อมะนาวเนี่ย ซื้อที่ต้นลูกที่มันสวยๆใช่ไหมครับทำไมลูกมันสวยได้เขาใช้ระบบการใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยหนึ่งสี่เจ็ด คือใช้วันที่หนึ่งวันที่สี่วันที่เจ็ดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเจ็บผล นะครับ แล้วทีนี้เราบ้านเรานะครับกินส้มตำ เวลาตำส้มตำก็ใส่เปลือกมะนาวด้วย แล้วแม่ค้าล้างดีไหมครับล้างมะนาวเพราะว่า จุ่มใส่น้ำแล้วก็เสร็จนะครับนั่นแหละครับเป็นมูลเหตุให้ของเราเนี่ยนะครับเป็นมะเร็งมากนะครับคนภาคอีสานนะครับ ทุกอย่างถ้าเราไม่ปลูกเองนะครับไม่มั่นใจในการ ที่เราจะไปบริโภคนะครับถ้าเราทำเองเนี่ยนะครับหลังบ้านผมเนี่ยครับไม่ได้ซื้อนะครับ
เดี๋ยวของเราเจ้าเดี๋ยว
นี่ครับพอเราเสร็จแล้วนะครับเรามากำดูนะครับกำดูนะครับอันนี้ก็ยังไม่ไม่ได้ความชื้นยังไม่ไหลออกมานิดนึงครับนิดนึงไม่ต้องเยอะครับใกล้ได้ใกล้แล้วครับ
ต้องให้มันน้ำไหลไป
เอ่อ
ต้องให้มันเยิ้มๆนิดนึง
ใกล้จะได้แล้วครับใกล้จะได้แล้วแต่แต่ยังไม่ต้องหมดไม่ต้องหมดครับเดี๋ยวมันไปแล้วมันขี้เกียจโอเคโอเค อย่าใจร้อนครับอย่าใจร้อน ถ้ามันแฉะแล้วมันเอามาเพิ่มยากครับของมันต้องเพิ่มส่วนสดมาอีกนะครับ
ปุ๋ยแห้ง อันนี้คือปุ๋ยแห้ง
พ่อให้มัน ซึมออก
ซึมออก
ซึมออกน้ำกำแบ
อันกองนี้นะครับ
มันเป็นก้อน
กองนี้ถ้าครบเจ็ดวันนะครับ อ่า มันต้องมันต้องเป็นเปลี่ยนสีเป็นสีออกดำๆหน่อยนึงแล้วก็ ใบ ใบต้นน้ำสาเราเนี่ยนะครับจะมีส่วนที่ย่อยไป เกือบเกือบหมดนะครับแต่มันยังเหลืออยู่ข้างบนนะครับข้างล่างก็จะ ละเอียดออกเป็นสีดำๆนั่นคือปุ๋ยที่มีคุณภาพ แต่ถ้าเกิดเปิดออกมา เหมือนกับวันนี้ทุกอย่าง แต่ว่าสัดส่วนเราไม่ได้ขั้นตอนเราไม่ได้นะครับมันใส่ไปก็
จุลินทรีย์ไม่มีไม่ทำงาน
ครับครับ ดูครับ
ดำเปื่อย
อีกนิดนึงครับอีกนิด
โอ้ฝนมันตกเนี่ยอะไรมันก็ดีนะ
ครับ
ง่ายหมดน้ำเนื้อไม่ต้องไปตักไกล
เอามันเบิดมันเรียนเนี่ย
เอาหมดเลยหมดเลยครับ
มันเรียนเนี่ยนะ
โอเค
ดีเลยบัด
เดี๋ยวเงาได้เด้อ
เออ บางๆนะสามถุงสี่ถุงกับเมื่อไทยเฮา
ทำกี่อันเนี่ยไม่ทำจนหมดเลย
ปริมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยว ระวัง
สามสี่ พอใส่เสื้อพอใส่ ใส่สองในสาม
สอบนี่สอบ
ใส่กระสอบสองในสามห้ามขยับ
ขึ้นไม่ได้ใส่ เปิดไป ขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า
ครับ
ตรงนี้มันสำคัญครับเพราะว่าเราต้องเน้นเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันความชื้นไม่ได้นะครับมันจะไม่ย่อยสลาย หนึ่งสัปดาห์ครับหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์ถ้าเรา อย่างน้อยครับถ้าเราเปิด ถ้าเราอยู่ในกองเราเอามือล้วงเข้าไปข้างในมันร้อนยังใช้ไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเย็นใช้ได้ในกระสอบปุ๋ยที่เดียวกันเปิดกระสอบมามือจับไปถ้าร้อนอยู่ใช้ไม่ได้
ใส่ต้องการรวดใส่หมด
ออกรถออกรถเขาก็สวยงาม ยังยังไม่ได้ครับเพราะบีบปุ๊บน้ำมันจะซึมนิดนิดนึงนะครับ มันถึงจะโอเค
อาจจะเป็นเพราะว่าแกะมั่งเรื่อยมั่ง
ไม่ไม่ไม่หรอกครับมันมันดีอยู่แล้วครับ จะได้แต่มันเป็นอะไร
ผู้ใดเตียขาผมกลับว่าว่าสารภาพมา
เมื่อวานใครเสียบวะ
ที่ไหนครับที่ไหน
นักเรียน
โอ้
มันไม่ให้เข้าอย่างเดียวอ่ะไม่รู้อ่ะ เออ บอลไปได้คนไปไม่ได้ รถจะเตะไปแล้วมันยังเสียบอยู่เลย
นี่ครับนี่นี่ดูดูครับดูอย่างนี้ครับปุ๊บน้ำซึมออกมานะครับ ลองกำดูครับลองกำดูครับเราไปทำที่บ้านเนี่ยกำปุ๊บน้ำซึมออกมาโอเคแต่ไม่ไหลนะครับไม่ใช่ไหลโจกนะครับ มีน้ำซึมนิดๆนะครับ
จับเป็นก้อนได้ครับจับไปหลายที่นะครับจับไปหลายที่ เราต้องจับไปหลายมุมบางที่มันมันอาจหลายๆลึกๆล้วงลึกๆจับ
ครับ เรา ดูทั่วครับดูทั่ว
ทั่วครับ
นี่โอเคครับน้ำซึมออกมา
ถ้าเป็นก้อนเงี้ยโอเคแล้วครับเนี่ยถ้าปั้นก้อนนี้ได้โอเค
ครับทีนี้ การใช้งานนะครับการใช้งานนะครับคืออย่างผมผมบอกแล้วว่าครบเจ็ดวันนะครับมาดูก่อนว่า มันมีความร้อนอยู่ไหมถ้าร้อนอยู่ก็รออีกนิดหนึ่งให้มันเย็นก่อนนะครับการใช้งานนะครับ ของเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นดินทรายนะครับก็ใช้ประมาณหนึ่งกิโลต่อหนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งต้นนะครับต้นหนึ่งก็ใช้ประมาณหนึ่งกิโลต่อครั้งนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเรามีปุ๋ยแห้งแล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อดินดินถุง ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับการปลูกต้นไม้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า หลักการนะครับ เราใช้อัตราส่วนปุ๋ยแห้งหนึ่งส่วน ดิน ในพื้นบ้านเราที่จะปลูกสี่ส่วน คลุกเคล้าเข้ากันนะครับ แล้วก็ตักใส่กระถาง ไปปลูกต้นไม้เราจะงอกงาม ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อดินปลูกต้นไม้มาเราปลูกเลย อันนั้นก็จะไม่งาม มันจะตายเหมือนกันเพราะว่ามันมีค่าเป็นกรดมันเค็มมากครับ มันต้องเราเราทำอย่างนี้แล้วปุ๊บใช้ประโยชน์คือจะปลูกพืชในกระถางทุกอย่างนะครับ ปุ๋ยแห้งหนึ่งส่วน ดินในพื้นที่เราสี่ส่วนคลุกเข้ากันแล้วก็ตักลงกระถาง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับ ครับ ถ้าไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราช่วยกัน อันนี้เราไปเอาไปใส่ห้องนั้นนะครับ ถือถือไปครับเดี๋ยวตรงนี้ เอาเอากองก็ได้ครับไม่เป็นไรหรือใส่กระสอบ